สวัสดีครับมื้อนี้อีสานไทเลยครับผม ได้เนื้อมาครับ นี่30กีบ ตับ หวานครับ จะมีขี้เพี้ยบ่ได้ปรุงขี้เพี้ยฮะ ผักกับอีมีฮิ มังมะละมักถั่วมักเขียผักไฮครับ แล้วก็ ปัดใส่กันขี้เพี้ยใส่กันนะครับ อุ้ยแตกสัวรส ผู้ใดมักไส้ก็กินเด้อครับเพราะว่าผมก็มักอยู่ ทิมกันเนาะครับทิมกัน กินข้าวสวยครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ เอาคักๆเอาอ่อนไว้กันเนาะครับ ปาดกัน เอาอย่างนั้นดีๆอยู่ล่างบ้านครับโอ้โทษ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  ทิมมือกันนะครับ นี่ปรุงบ่ได้ใส่ผักเลยครับผม จะใส่ดีขมเปี้ยไปแล้ว ครับจิ้มข้าวใหญ่ครับ ชิมน้ำจิ้มเบิ่งกันนะครับ ชิมน้ำจิ้มกันนะ ต่อ ขมบ่พอใส่นะครับ มะระขี้นก มาเป็นไง โอ้ลูกโดนหอมา เอาครับ สวยตับกันเด้อ อ่ะ เอาบะบึงมอมอเด้อเฮีย มาครับเฮีย มอมอเด้อครับเฮีย เดี๋ยวขำเข้ากันเนาะขำเข้ากันเนาะครับ เข้ากัน นะครับปั่นน้อยๆให้มันพอขำนะครับ เนี่ยผมเฮีย คุยมาเฮีย นี่นะครับ โอ้ย จิ้มตับ โอ้ยตอนนี้ก็ได้ เอา หวานจุ๊ย เอาเอาเอามา เรียบร้อยพี่น้อง มาพี่น้องเลย30กลิบ เลยใส่คักๆครับเดี๋ยว ฟังเสียง ครับครับ คันนาง่ายจัง สดชื่นกัน ใส่ไปทีละสองตอนเท่านั้นพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้อย เนี่ยเบิ่งซอยตอนนี้โอ้ย ขาขนาดเลยครับเนี่ย โอ้ยอินเด้สองตอนน้ำมันนี่ซอยอันนี้ไว้ครับ ขั้นเทหน้า โรแมน30 กีบ ใส่กัน มา ขันเทนามันก็ดู น้องเนี่ย ตับใส่เด้เนาะ ตับยองใส่พร้อมใส่นะ คุยลง คุย นะกินกันด้วยครับ คำใหญ่ๆมันนี่วะครับ สุดยอดอาหารอีสาน มะละขี้นกขมๆ เบิ่งจิ้มเอาครับ เบิ่งครับเนี่ย เด้อ ครับขึ้นกัน อ่ะ ใส่ดีนะครับ คมๆแก๊กดีๆบุ้ย นะ ผักไซหรือผักไฮนะครับนะ บ้านผมเอิ้นผักไฮ ทางนี้เอิ้นผักไซ อ๋อ มึงครับนะใบหอมเป นี่เป็น 30 กีบ ตับครับนะบู๊ย โคเลปะนะ คุย นี่ ปึ๊บ วิธีการกินก็คือแมบลิ้นออกมา สุดยอด ยอดผักไฮเด็ดเลย เป็นเอาแซ่บๆ30 กีบครับ บุ้ย30 กีบตับหยอง นี่เป็นชนิดนี้ นะ ตับหยองหรอวะ มุมใส่ดีๆไปนะ คุยกับแจว นี่ บุ้ย มีอะไรจังมาหนึ่งสอง เดี๋ยวขมอลำครับ ว่าเราลืมยังลืมกระเทียม หอมตัวยังไง บิใส่ บัวบิใส่ บู ม้วนใส่กันมั้ยนะ คุยกับแจวคมเนี่ย เนาะ โอ้ ปึ๊บเกียกเกียกดีๆเว้ย เหี่ยแตกเลยครับ ช่วงนี้อีสานไทเลย แชนแนลก็บ่ค่อยได้ลง คลิปแล้วครับ รับงานโซล่าเซลล์เด้อ คนแก้วมังกรทำครับ บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องมึง ซอยขมๆ หมูจักหน่อยเนาะเนาะ นี่ มา หนึ่งสอง อีพ่ออีแม่มันยับ <laughs> พี่น้อง จบคำหนึ่งครับ อิ่มละ คำน้อยๆเหรอ ปิดท้าย อ๋อ ได้เข้าแล้วก็ปั้นปั้นดีๆแล้วครับ นี่ อ้าว ปั้นสุดท้ายแล้วครับ ผู้ใดมากับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับผม ฝากกดติดตามนำนะครับอีสานเลยฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ